เดี๋ยวมีอะไรให้ดู
<laughs> อะไร
นี่
อะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคนแล้วมันคือตัวอะไรครับ ดู
ช่วงนี้ หน้ามะม่วงหน้าทุเรียนหน้าอะไรเงี้ยดูอย่างทุเรียนใช่ไหม
เออ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
เออ เออแมลงวันตอม
แมงวันตอมเยอะนะครับร้านค้าร้านอาหารแนะนำเลยนะตัวนี้ถ้าซื้อเป็นแพ็คอะตกแผ่นละบาทกว่าเองเดี๋ยวให้ดูข้างในมา
ยังไง ฮะ ยังไงนะพี่แผ่นละบาทเหรอ
เดี๋ยวมี บาทกว่า
โอ้
ตอนนี้ร้านค้าของเจ้าอื่นนะแม่งตกแผ่นละ5 บาทแผ่นละ5 บาทแล้วอะโคตรแพงเลยแต่ตัวนี้ดี
เฮ้ย มันมีตัวล่อด้วย
อ่ะเปิดมาปุ๊บมีแมงวันปั๊บโอ้โหยังไม่พอเห็นจุดๆนี่ไหม
มีอะไรอ่ะคืออะไรพี่
กลิ่นปลาทู
โอ้โหมีที่ล่อให้ด้วย
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยวางใหม่
อันนี้ใช่ไหมตัวเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกันแผ่นเดียวกันนี่
โอ้โห โอ้โหนี่ของจริงครับทุกคนโอ้โหดูดิ
ยี่ห้อนี้ จำไว้เลยนะ Ranger Scout นะไอตอนนี้เปิดร้านค้าเปิดร้านอาหารนะเอาตัวนี้ไปใช้กาวเหนียว2
โอ้โห โอเค อยากได้
เท่าขอแค่ขาหรือปีกลงนะ ไม่ไป
โอเค
เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ไปตามเอาเอง